นำไปไล่แมงวันแมงหวี่ได้ดีมากๆมันจะไม่มาใกล้เลยนะตะกี้เพื่อนๆก็เห็นนะว่ามีแมงวันแมงหวี่เยอะมากเลย พอตอนนี้นี่ครับหายเกลี้ยงแล้วตั้งแต่ผมถือตัวเนี้ยเนี่ย ดู <laughs> ไม่มีมาแล้วนะครับก็ได้ผลดีมากๆหน้าฝนแบบนี้ใครมีปัญหาเรื่องแมงวันแมงหวี่บ้างนะครับ วันนี้ผมมีวิธีการกำจัดพวกแมงวันแมงหวี่ที่บินตอมหัวตอมตาตอมจมูกเข้าปากเข้าอาหารอย่างเงี้ยเนาะ เป็นวิธีการง่ายๆนะครับเป็นสูตรที่ คนโบราณเขาใช้กันมานานแล้วเนาะ มาดูกันว่าทำอย่างไรง่ายมากๆนี่เพื่อนๆรู้จักใบตัวนี้ไหม ใบตัวนี้จะให้ดูดอกเขา มันเป็นใบน้อยหนานะ มาวิธีการทำนะครับ ใช้ใบน้อยหนาขอเป็นใบแก่ๆนิดนึงนะ นี่ เด็ดมาสักประมาณนี้นะครับไม่ต้องเยอะนะ ได้ใบน้อยหนาเสร็จแล้วนำมาทำแบบนี้ ตำให้ละเอียด แมงวันแมงหวี่ จะไม่มาใกล้บ้านเราอีกต่อไปเลย ระหว่างนั้นนะครับให้เติมตัวนี้เข้าไปด้วย นี่เป็นเกลือ ก็ใส่ประมาณสักช้อนหนึ่ง แบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปด้วยเวลาตำมันจะละเอียดนะแล้วก็เกลือกับ ใบน้อยหนาของเราเวลาอยู่ด้วยกัน มันจะมีสารจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ แมงวันแมงหวี่ไม่ชอบนะครับ พอเราตำละเอียดเสร็จแล้วก็ให้มันได้ประมาณนี้ นี่นะครับ นี่ นำไปไล่แมงวันแมงหวี่ได้ดีมากๆมันจะไม่มาใกล้เลยนะ นี่นะครับ ต่อไปวิธีการใช้งานใช้อย่างไร ก็หาเป็นภาชนะวัสดุอย่างนี้ก็ได้ ตักใส่ แบ่งกัน แบ่งกันอย่างนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เพื่อนนำน้ำมาเทใส่ ก็จะได้ตัวยา ตัวน้ำหมักของเรานะครับ เป็นตัวไล่แมลงวันแมลงหวี่ที่ดีมากเลย เนี่ยเมื่อกี้ก่อนทำน่ะแมงหวี่เต็มเลยนะ พอทำเสร็จเห็นไหมเพื่อนๆ หายหมดเลยนะครับหายเกลี้ยงเลย วิธีการใช้งานก็นำไปวางไว้บริเวณจุดที่ลูกหลานหรือว่าใครที่มีคนแก่ นั่งอยู่ก็ไปวางไว้ใกล้ๆนะครับ หรือว่ามีพัดลมก็นำไปวางไว้บนเหนือพัดลมหลังพัดลมอย่างเงี้ยนำไปวางไว้ พัดลมมันจะเป่าระเหยไอออกมาด้วยนะครับเป็นวิธีการง่ายๆนะ เห็นไหมไม่ยากเลย ไปลองทำตามกันดูนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ในการไล่แมงวันแมงหวี่ จะไม่มากวนเวลาเพื่อนๆนั่งอยู่ในบ้านอีกต่อไปเนาะแมงวันแมงหวี่มาตอมหน้าตอมจมูกอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ไหม ทำง่ายๆเองเนาะ วันนี้ผมก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ กับวิธีการ ไล่แมงหวี่แมงวัน รูปแบบง่ายๆนะครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่มีมาตั้งแต่โบราณนะ อีกอย่างมันยังสามารถช่วย ในการไล่ยุงนะครับ บริเวณรอบๆนี้ ตะกี้เพื่อนๆก็เห็นนะว่ามีแมงวันแมงหวี่เยอะมากเลย พอตอนนี้นะครับหายเกลี้ยงแล้วตั้งแต่ผมถือตัวเนี้ยเนี่ย ดู <laughs> ไม่มีมาแล้วนะครับก็ได้ผลดีมากๆไปลองทำกันดูนะครับ ได้ผลดีอย่างไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ มาเล่าสู่กันฟังเนาะ ว่าทำแล้วเกิดประโยชน์ได้ผลดีอย่างไรบ้าง ลูกหลานมีความสุขมี happy ไหมกินข้าวไม่มีแมลงวันตอม ไม่มีแมงหวี่ตอมนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์นะครับแชร์ไป ให้กับเพื่อนๆสมาชิกของเรานะครับ ที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่เนาะ แล้วมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ กับวิธีการทำเกษตรวิธีการ ไล่แมงวันไล่หนูไล่ยุง วิธีการง่ายๆนะดูช่องผมมีสาระความรู้แน่นอนนะครับ ลองไปปฏิบัติตามได้เลยนะแล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามครับสวัสดีครับ